ขึ้นแล้วยังบ่หมดอยู่นี่ค่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
นี่ลุงตรงนี้ออกอีกอันนึงเนี่ย
แดดเราไม่
เกิดอะไรขึ้นหลังบ้านแอนแฟมิลี่นะฮะ
ไหนต้นไหนคุณนาย
นี่ต้นนี้
ว่าแม่คุณนายชวี
อ้าว
ต้นนี้เอาออกเลย
พ่องหนูจะเป็นว่ายากแท้
เพราะว่า
ต้นไทรหายไปไหน ไทรเกาหลีถูก
โอ้ยนอนเอียงกัน
ขุดออกไปแล้ว2ต้นนะฮะ
เอาเลยต้นไหนครับ
เอาไปแล้วสามตรงนู้นสาม
สามแล้วเหรอ
สามสี่ต่อไปจะเป็นต้นที่สี่ให้ลุงแล้ว
เราว่าที่ว่าห้า
สรุปแล้วเอาหมดเลย
เอาตรงนี้นี่
บ่ได้เซ็นสัญญาอีกพอจบ game over
โอ้ย
เอามันจึงต้องยื่นคำขาดท่านบ่ท่าน
<laughs> ต้องยื่นคำขาด
ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
บ่จบ บ่จบจะเถื่อผมรู้จักอยู่ครับให้ผมเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ
อันนี้แอนจะทำอะไรตรงนี้ มีโครงการทำอะไรนะแอน
ลุงช่างบอกว่าให้เป็นที่จอดรถ
โอ้โครงการ เป็น
เป็นที่จอดรถ
ลง
เพราะว่ามันจะได้ไม่เบียดกัน
อ๋อ
ไม่เบียดกันตรงข้างเวลาเราออก
อ๋อครับ
ใช่
อืม
ไม่หนึ่งก็มันเขาเรียกว่าหลบฝนได้ด้วยหลบฝนหลบแดดใช่ไหมเราไม่มีเรามันแดดมันร้อนนี่
แล้วต้องต่อยื่นมาเหมือนครัวงี้ไหม
ต่อยื่นออกมา
อ๋อครับ
เดี๋ยวรอน่าจะเป็นรอเงิน YouTube เดือนหน้าแหละ ได้อยู่
อืม
ค่ะเพราะเดือนนี้หมดไปแล้ว
นะส่วนการมุงหลังคาตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ ก็ต่อแบบอย่างนี้แหละเรียบๆ
นะ 100% แล้วนะครับผมนะ
ตั้งเสาเรียบๆนะไม่ต้องตั้งเสาแบบชั่วคราวเลย โครงการนะ พุบพับพุบพับทำเลยนะพี่น้องดู
ครับทำเลย ไอ้แม่ใส่
ไฟบ้านพี่ชิด เครื่องหน้าถึงเครื่องนี้ไม่ถึง
เอาหมวก
ใช้หลังคาทั้งหมดกี่แผ่นเนี่ย
พอเอาออกแล้วก็จะโล่งเลยนะทุกคน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
โล่งมันขนาดท่านเอาออกนะ อันเป็นที่ละ การวางแผนบ่รับผล บ่คิดถึงอนาคต ทำไร่กับแบบนี้แหละ
ผมคิดถึงอนาคตนะผมจะไม่ทำอะไรเลย
อันนี้ทำไปจมไปเลย นะอาดำทำไปจมไปเลย
มันบ่แม่นจม ประสบการณ์เนี่ยเราหาไม่ได้เราต้องทำ
อืม
บนไม่ได้จม
สะสมไป
เอาออกแล้วก็โล่งเลย
แค่นิดเดียวก็ประสบการณ์นี่แหละ มันพูดไปมันก็จะไม่ติดไม่ขาด
โอ้ โล่งเลยดำเอ้ยโล่งเลย ยอดเพราะเราก็กลัวงูเหมือน
ป้าดาน้ำตาไหล ดังไฟควรเข้าตา
กลัวงูเหมือนกันเอ็มจีเอาไว้แค่นี้แหละ
ดังไฟควรเข้าตา
มันหมดการเซ็นสัญญา
หมดสัญญาแล้ว
เรียบร้อย
แม่ครัวบอกว่า
น้ำตาไหลได้หลังคาครัวใหม่
น้ำตาไหล ดังไฟควรเข้าตา
ไปปลูกหลังนู้นนะ
ย้ายไปปลูกตรงหลังครัวแม่ดานะฮะ
เลยนะ
ให้มันแนวเดียวกันไง
ครับ
โอเคไหมครับ ตัดสินใจนะครับ
ได้
ได้นะครับ
จับตอนแล้วนะ
มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
บ่ปลูกก็ยังต้นกล้วยยากีบ่
ร่มรื่นเลยร่มรื่นเลย
มันผู้ใดปลูกต้นกล้วยนะ โอ้ยเก่งจังเลยถ้าอยากจะใช้มันเก่งจัง
ใส่ละห้าความเฮ้ย
เช้านี่รถขี่คนขี่รถมันเช้า
จะเป็นข่าวมันหลายเนาะ
จะได้ไม่ได้แบกเก็บไง ได้เดินไปได้หนู
นี่ไม่ใส่ครัว
นะดูดีมากเนาะ FC นะสวยเลยนะฮะ
ครัวพร้อมที่จอดรถ
เนี่ยมันมาตกสองมือแล้วที่ได้หมดหมดตัดต้นไม้
โอ้นะเอาต้นไม้ออกไปสี่ต้นบ่
สี่
โล่งเลยเนาะ
สี่ต้นโล่งเลย
เออ
เหมาะเลยเนาะ
เนาะ
เหมาะเลย
สองมือสามมือแล้วนะบางคนจะเชื่อ ตายแล้วยาทางเรื่องไป
เดี๋ยวสั่งหินมาลงรถหนึ่งก็โอ้แจ๋วเลย สั่งหินมาลงรถหนึ่งก็ แจ๋วเลย คิดว่าจะเอาต้นไม้ไปไว้ตรงนั้น
โอ้ต่อไป เราก็จะมี จุดนะมีจุดนั่งพักผ่อนเพิ่มแล้วนะฮะ สมมุติว่าเดินผ่านไปผ่านมานะ มันก็ หลบแดดหลบฝนได้ด้วยนะครับเราจะมานั่งนะใช้ คอใช้ครัวแม่ดานะกับแอดมินเปรี้ยวนะ ทำอาหารในบางครั้งบางคราเนาะนะ พร้อมกับมีวิวทะเลสาบสวยๆ
ป้าแตนบอกว่าห้ามตัด
ห้ามตัดต้นยัง
ทีมงานก็เรียบร้อยแล้วอัปเดต เนี่ย
ดูคลิปปุ๊บโทรมาปั๊บคนสวน
จบปั๊บยังไม่ได้ลง ผมไม่ได้ลงคลิปอยู่ลงมาแล้ว
เมื่อกี้บอกจะยืมคนสวนได้ไหม คนสวนชิงก่อน
โอ้ สบาย
ร่มรื่นเลย
สวยเลยเนาะ
เสร็จแล้วเด้อก๋วยเตี๋ยวผู้ใดอยาก
หืม
นะก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว โอเค พร้อมกินก๋วยเตี๋ยวได้แล้วนะฮะ
กระดาษนี้ก๋วยเตี๋ยวกระดาษกินก๋วยเตี๋ยวกระดาษนั่นแหละ
โอ้เป็นก๋วยเตี๋ยวของ FC ที่ประดาเลี้ยงนะคะลุงช่างแจ้งแล้วนะคะ
วันนี้ก็ผู้ใหญ่ใจดีก็เลี้ยงกาแฟลุงช่างอีก1,000 บาท
โอ้
กินวันนี้ไม่หมดนะฮะ
เลี้ยงลุงช่างเหรอ
เลี้ยงหมดทั้งที
โอ้น่าจะได้สั่งน้ำนะ
ใครอยากกิน
จ้ะ
1,000 บาทจ้า
<laughs>
ถ้ากินหมดวันนี้ก็ไม่ได้นอนวันนี้นะ
โอ้โห
<laughs> เป็นยังไงเห็นครัว
มือไหนอีกข้างหนึ่ง
โอ้ยดีใจ
เสร็จไปแล้ว
มืออีกข้างหนึ่ง
มากๆเลยเสร็จแล้วนะคะทำอย่างรวดเร็วเลย
อืม
เหลือก็ไม่ได้ก็จะขุดดินมาปักตรงนี้
อ๋อ
ปรับตรงพื้นให้มันเสมอแล้วก็
เทพื้นต่อไปเหรอหรือว่าไม่เทหรือยังไง
จ้ะ
โอเค
เทเหมือนกัน
เราซื้อมาพอดีทีมงานพอดีเลยเนาะ
ให้เขาพูดภาษา อีสานใต้เธอด้วยในคลิปอ่ะ
ว่า
สอนเขา แต่ประดาพูดภาษาอีสานใต้ขอบคุณเป็นภาษาอีสานใต้
เออ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ภาษาอีสานใต้เดี๋ยวเอาพูดเสือนำเสือนำ
พูดไม่เป็น
เสือนำ
อากุลจันเจริญ
อาคุณจันเจริญ
R R
อ๋อ
เออ
หาลิ้นหอลิ้น
อ๋ออ๋อ
พูดใจเย็น
กุล
คุณ
เจริญเจริญ
เจริญเจริญ
อ่อนคุณเจริญเจริญ
อ่อนคุณเจริญเจริญสาธุ
ที่ไหนได้แต่ก่อนอยู่ฟังคุณได้พี่น้อง
โอ้ยลิ้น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 
ง่ายมาอยู่
มันก็ต้องมี
เออออนคุณเจริญเจริญ
ภาษาอีสานเข้าไปด้วยอีสานใต้น่ะ
คุณเจริญเจริญ
วันนี้ป้าดาดีใจน้ำตาจะไหลแล้วนะ
เออต่อต่อต่อ
ค่ะดีใจมากๆอมพล
อมพล
เฮ้ยไม่ต้องอม
เออ <laughs>
ลุงพลอันนี้ลุงพล ลุงพลก็ลุงพลเลยห้ามอมพล เพราะสำเนียงจำไม่ได้เดี๋ยวมันจะออกอย่างอื่น
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดี
แหมมาสอนอมพลอีก
ใช้ปลานะตอนอินทผลัมเนี่ยนั่นเกือบเหยียบเลย
ไปเหยียบไปได้อินทผลัมกับข้อหักไปนั่นน่ะ
อ่ะ
ป้าดา
อ้าวไม่ได้
นี่ไง
หาอะไรมาปักหลักให้มันชัดเจนหน่อย
เดี๋ยวของแกไม่รู้
ไม้ใหญ่ๆนะนั่นนั่นนั่นไม้ที่อยู่บนเตานั่นนะ
อินทผลัมยังดีได้น่ะโลละ300ไปเด้อเวลา
เออ ลุงเป็นคนรักต้นไม้นะ FC เห็นไหมนี่เห็นไหม
ใกล้น้ำด้วยเวลา
ต้นไม้ทุกต้นนะฮะ ต้องดูแลรักษานะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับฝากชมคลิปอื่นย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
รับเงินสดทีหลังก็ได้
ค่ะ